มาตรา เก้าสิบห้า บอกเฉพาะเรื่องการเก็บรวบรวมใช้เท่านั้น โอเคนะครับ พูดถึงเฉพาะการเก็บรวบรวมใช้เท่านั้น ไม่รวมถึงการเปิดเผย โอเคนะครับ ไม่รวมในการเปิดเผย เอ้า การใช้กับการเปิดเผยมันต่างกันยังไง มันต่างกันอย่างนี้ครับ การใช้เนี่ย หมายถึงในองค์กร โดยแผนกใดก็ได้ แต่การเปิดเผยเนี่ย นะครับ หมายถึง การส่งต่อ ไปภายนอกองค์กร โอเคนะครับ ส่งต่อไปภายนอกองค์กร องค์กรใดก็ตาม หรือบุคคลใดก็ตาม ที่เราที่เราส่งไปให้เขา เขาเป็นคนภายนอกองค์กรเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นการเปิดเผย นะครับ เก็บรวบรวมก็เก็บรวบรวมโดยเรานี่แหละ ใช้ก็ใช้โดยเรานี่แหละ แต่เรานี่หมายถึงทุกหน่วยงานเลยนะในองค์กร ถือว่าเป็นการใช้ร่วมกัน โอเคนะครับ ส่วนการเปิดเผยเนี่ยหมายถึงการส่งต่อการโอน การทำกิริยาใดก็ตาม ให้ บุคคลหรือนิติบุคคลอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอยู่ภายนอกองค์กรเราเขาได้ข้อมูลไป อันนี้เรียกว่าเป็นการเปิดเผย กฎหมายบอกว่า เก็บรวบรวมใช้ได้นะ ลายนิ้วมือเนี่ย เก็บรวบรวมใช้ต่อไปได้เลยนะ แต่เปิดเผยไม่ได้นะ ถ้าจะเปิดเผยเนี่ย แม้จะเก็บไว้ก่อนวันที่หนึ่งมิถุนาก็ตาม ก็ต้องมาขอความยินยอม ขอความยอมสำหรับอะไรฮะ ขอความยอมสำหรับการ เปิดเผยถูกต้องไหมครับ ขอความยอมสำหรับการเปิดเผย โอเคไหมครับ อันนี้เป็นรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราถ้าเราจะขอความยินยอมกับพนักงานเก่าที่เราเก็บลายนิ้วมือเขาไว้เนี่ยจริงๆเนี่ย เป็นการขอความยินยอมสำหรับกรณีการเปิดเผยไปยังองค์กรภายนอกเท่านั้น แต่ถ้าเราจะขอความยอมสำหรับการเปิดเผยนะผมก็แนะนำว่า ก็ขอความยอมสำหรับการเก็บรวบรวมการใช้ไปเลยทีเดียว มันจะได้ไม่ต้องมาเว่นเวอร์จริงอยู่ การเก็บรวบรวมการใช้เนี่ย สำหรับข้อมูลที่มีก่อนวันที่หนึ่งเนี่ยท่านทำไปได้เลยภายใต้วัตถุประสงค์เดิม โอเคไหมฮะแต่ไหนๆก็จะขอความยอมสำหรับการเปิดเผยแล้วอะสำหรับพนักงานที่เรามีก่อนวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ท่านก็ขอความยอมสำหรับการเก็บรวบรวมกับการใช้ไปด้วยเลยทีเดียว สำหรับพนักงานใหม่ที่เข้าเราก็รับเข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนต้องขอความยอม ทุกกรณีสำหรับ การ เก็บ รวบรวมการใช้เปิดเผย นะครับ ขอความยอม ขอความยอมทุกเรื่องอยู่แล้ว นะครับไม่ได้เลย นะครับ อ่ะแล้วเมื่อมีการขอความยอมอ่ะสิ่งที่ต้องคิดต่อไปคือยังไง เมื่อพนักงานลาออก ท่านควรต้องให้เขาถอนความยอมนะ ผมขอลบตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ท่านต้องคิดต่อนะ เวลาเราขอความยอมอ่ะ เราขอความยอมจากพนักงานมาแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็น พนักงานใหม่ที่เรารับเข้ามาหรือเราขอความยอมในบางเรื่อง สำหรับพนักงานเก่าของเราก็ตามเนี่ย เราต้องมาคิดต่อไปว่าแล้วเวลาเขาลาออกไป เราต้องให้เขาถอนความยอมของเขาได้นะ แปลว่าทาง เอช อาร์ เนี่ยต้องเตรียมเรื่องแบบนี้ไว้ เตรียมว่าถ้าเกิดสมมติว่า จะมีพนักงานคนไหนที่ลาออกต่อไปเนี่ย นอกจากจะมีใบ ลาออกให้เขียน exit interview ให้เขียน นะครับ เอช อาร์ จะต้องเตรียม consent withdrawal form นะครับแบบ คำขอถอนความยินยอม แนบไปด้วย โอเคนะฮะ เอาแบบคำขอถอนความยอมเนี่ยมันต้องไประบุว่าจะให้เขาถอนเรื่องอะไร ที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลเขาไว้อะที่เราต้องขอความยอมเขาอะนะครับ เนี่ยเป็นส่วนที่ต้องคิดต่อเนาะผมจะพูดเรื่องแบบนี้นะครับแล้วผมจะไปทวนหรือไปย้ำอีกครั้งหนึ่งในตอนท้าย ของวันของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะเพื่อให้ท่านผ่านหูก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นพอทบทวนท่านจะท่านจะจำได้ว่าอ๋อผมเคยพูดไว้แล้วในช่วงเช้า นะครับมันคือการพูดทวนกันสองรอบอะนะครับมันก็จะท่านจำให้ท่านจำได้ ได้แม่นตรงมากขึ้นนั่นเองนะครับกลับมาที่ตรงนี้นะ องค์กรแต่ละแห่งเนี่ย define ประเภทของข้อมูลไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะครับแล้วแต่นะ แต่ขอให้ท่านใช้ ข้อมูล ประเภทแบบนี้ นะครับในองค์กรของท่าน เวลาที่ทำบันทึกรายการนะ เวลาที่ท่านทำบันทึกรายการซึ่งเดี๋ยวได้คุยรายละเอียดต่อไป เวลาที่ท่านจะต้องทำบันทึกรายการตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับ ขอให้ท่านใช้ลักษณะของกลุ่มของข้อมูลแบบนี้ นะครับท่านอาจจะไปดูตัวอย่างของหลายๆองค์กรเช่นไปดูตัวอย่างธนาคารไทยพาณิชย์ ไปดูตัวอย่างของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลไปอยู่ตัวไปดูตัวอย่างของสำนักงานตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ย ท่านไปดูตัวอย่างได้เลยว่าเขาจำแนกกลุ่มข้อมูลยังไงบ้าง เราได้รู้ว่าอ๋อ อาชีพเนี่ย มันเป็นข้อมูลประเภทนี้ นะครับรายละเอียดเกี่ยวกับการจ้างเนี่ยเป็นข้อมูลประเภทนี้ ตำแหน่งงานเป็นข้อมูลประเภทนี้ ค่าตอบแทนเป็น ข้อมูลประเภทนี้วุฒิการศึกษาเป็นข้อมูลประเภทนี้สถาบันการศึกษาที่เรียนจบมาเป็น เป็น ข้อมูลประเภทนี้ นะครับ แปลว่า ข้อมูลทั่วไปกับข้อมูลอ่อนไหวนะครับที่เราดูกันก่อนหน้าเนี่ย นะครับเราเรียกว่ารูปแบบโอเคไหมครับ ข้อมูลทั่วไปกับข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยเราเรียกว่ารูปแบบ นะครับ ดังนั้นถ้าท่านได้ยินว่าผู้เชี่ยวชาญบางท่านบางคนบอกว่าเอ้ยข้อมูลมีสองประเภทนะ คือข้อมูลทั่วไปกับข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยต่อไปขอให้ท่านจำว่ามันมีสองรูปแบบ ข้อมูลมีสองรูปแบบ คือข้อมูลทั่วไปกับข้อมูลอ่อนไหว นะครับแต่ถ้าสมมติว่า พูดถึงประเภทของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันจะหมายถึงเนี่ยกลุ่มของข้อมูล ประเภทของข้อมูลเนี่ยมันจะหมายถึงกลุ่มของข้อมูล นะครับเช่นคำนำหน้าชื่อชื่อชื่อกลางนามสกุลนามแฝงเพศวันเดือนปีเกิดอายุสถานภาพสมรสสัญชาติอย่างเงี้ย เป็นข้อมูลรายละเอียด ส่วนบุคคล เป็นข้อมูลกลุ่มรายละเอียดส่วนบุคคลเราเรียกมันว่าประเภท นะครับเราเรียกมันว่าประเภท อันนี้เดี๋ยวต้องจำนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเอาไปทวนอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราพูดถึงเรื่องของ RoPA หรือบันทึกรายการ นะครับเนี่ยดูตัวอย่างของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเห็นไหมครับ เวลาที่เขาไประบุนโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเห็นไหมครับ เขาเอาข้อมูล ตามประเภทมาเลยแล้วก็มาแจกแจงเห็นไหมครับ เขาบอกเลยว่าประเภทของข้อมูลที่มีการเก็บรวบรวมไว้ได้แก่อะไรบ้างว่ามาเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของพนักงานข้อมูลของคู่ค้าลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยจำแนกมาเป็นประเภทประเภทเลยและเอาไปเขียนไว้ในนโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่มีปัญหาครับแล้วแต่ ท่านจะเรียกยังไง ส่วนมากก็จะคล้ายๆกัน เช่นของผมผมเรียกผมแยกข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานออก จากข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการศึกษาแยกออกจากกัน นะครับมันจะได้ไม่พัวพันกันอีดุงตุงนางกันไปหมดงานคืองานการศึกษาคือการศึกษานะครับเนี่ยนี่คือตัวอย่าง